ฟ้าตัดสิน ให้เราได้มาพบกัน
เอาออกมา
มาร่วมใจ ร่วมทุกข์ร่วมสุขสันต์
ว่าจะเอาเก็บ
ได้อยู่ร่วมกัน
ซื้อมา
ร่วมฟ้าปัตตานี
ไม่ได้เอามาด้วย
เจออุปสรรคเพียงใดไม่เคยไหวหวั่น เพราะสิ่งเหล่านั้น หล่อหลอมให้เราแข็งแกร่ง ร่วมความคิด ร่วมใจ ร่วมกายและร่วมแรงทุกคนแห่ง เราจะฝ่าฟันไปด้วยกัน ลูกพระบิดา พวกเราศึกษาเคมี คงคู่ความดี น้องพี่ไม่มีเปรียบ เราอยู่คู่และไทยทั้งในชีวัน ความผูกพันนิจนิรันดร์ไม่มีเสื่อมคลาย แม้แต่ละคนตั้งใจทำความใฝ่ฝัน หากแม้ว่ามัน อาจจะแตกต่าง แต่ขอจงสู้ต่อไป แม้ความฝันจะเลือนลางสู่ภายหลัง ขอให้ความฝันจง
Orang main tak ada.
ใด ขอเธอจงยึดมั่น ที่นี่คือบ้าน เราไม่มีเปลี่ยนแปลง เราลูกศึกษาเคมี ความรักก็จะสำแดงอยู่ตัวแห่ง ร่วมใจไว้เป็นหนึ่งเดียว ความรักก็จะสำแดงอยู่ทุกหนแห่ง ร่วมใจไว้เป็นหนึ่งเดียว
Ini bang.
ลงทะเลปัตตาทะเล ทะเลดูไม่
Apa?
ทะเล
Gua tak tahu tak
ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืด พ้นไปเท่าไรก็ยิ่งสับสน ส่วนลึกในใจคน
Rapi orang
ทะเลกว้างไกลจะไปจะระวังจะเข้ามา สุดที่แรงลึกลงจะเจออะไรจะมีสิ่งใดไม่สนสุด ที่ซ่อนอยู่
Ada main kita.
วันที่ดินแดนลุกเป็นไฟหัวใจผู้คนแยกแบ่ง บอกแว้งทำร้ายรุนแรงทุรนในโมหภูมิ หน่อเนื้อเชื่อไขบุญญามารดาทุ่มเททุกอย่าง ขาดพ่อแต่สู้ทุกทางจากเล็กจนเป็นปราดน้อย พระมหาชนก ถึงวันที่เดินทางไกลล่องเรือไปสุวรรณภูมิ ผ่านมาได้เจ็ดคืนและวัน เจอมหาพายุโหมกระหน่ำ ผู้คนสิ้นหวังทุกคนล้มตายแต่เราจะไม่ยอมแพ้พ่าย ทางรอดก็คือปัญญา เตรียมความพร้อมด้วยกำลังกายที่สมบูรณ์ ต่อให้คลื่นลม นั้นจะสูงเสียดฟ้า แต่ศรัทธามันในความเพียรจะทำโทมกระโจนทะยานหัวใจ ไม่มีวันพ่ายแพ้ จะสู้และสู้จนฟ้านั้นเปิดเพื่อนำฉันไปยังดินแดน ที่ตั้งใจ ดังชีวิตคน บ้านต้องเจอและพบ มรสุมที่ซัดกระหน่ำจนชีวิตแทบเกินกำลังแต่หัวใจ ฉันไม่ยอมพ่ายแพ้ จะสู้และสู้ไปด้วยความเพียรและสุดท้ายภัยนั้นจะผ่านได้ทุกคน ให้สู้และเชื่อมันในความเพียรในสุดท้ายพวกเราต้องผ่าน ได้ทุกคน
ต่อให้คลื่นลม นั้นจะสูงเสียดฟ้า แต่ศรัทธามันในความเพียร จะทำโทมกระโจนทะยานหัวใจ ไม่มีวันพ่ายแพ้ จะสู้และสู้จนฟ้านั้นเปิดเพื่อนำฉันไปยังดินแดน ที่ตั้งใจ